สวัสดีค่ะ ดิฉัน Nahathai Tangin ค่ะ เออวันนี้เราจะมาแชร์แบ่งปันกันเรื่องอะไร เปลี่ยน mindset ก่อน เรื่องนี้เลยนะคะ เมื่อกี้ดิฉันคลิปที่แล้วเนี่ยที่เพิ่งผ่านไปก็ได้แชร์ได้มาไม่ได้แชร์แต่มาเชิญชวนเนาะให้คุณได้มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์เหมือนที่ดิฉันทำนะคะ ก็พูดไปแล้วลองไปฟังดูเนาะว่าทำไม อันนี้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าผมนิดนึงนะคะ แล้วก็มาถ่ายต่อเลย <laughs> คลิปนี้ก็คือที่พูดที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือ เปลี่ยน mindset ก่อน คุณคงเคยคงได้ยินน่ะช่วงมากมายแหละตอนนี้ว่า mindset mindset คือความคิด เปลี่ยน mindset ก่อนอะไร ก่อนที่จะทำอะไร ก่อนที่จะปฏิบัติอะไรของคุณน่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไร เช่น ก่อนที่คุณจะไปขายของ ก่อนที่คุณจะต้องไปพูดคุยกับคนคนนี้ ก่อนที่คุณจะต้องไปทำงานอะไรเนี้ย ก่อนที่คุณจะต้องไปอะไรก็ตาม แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณกังวล เครียด ทุกข์ ไม่กล้า กลัวนั่นกลัวนี่ มันเป็นพลังงานลบๆอ่ะเราจะรู้สึกเครียดอะไรพวกนี้โอ้เพราะฉะนั้นวิธีแก้ ถ้าเราจะลดภาวะเหล่านี้ ต้องการให้สิ่งที่เราต้องการให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น อารมณ์ลบๆเหล่านี้ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยมันถ่วงถ่วงความสำเร็จเราหน่อย ช้ามันทำให้เราช้า แต่เราทำวิธีไหน ก็ทำวิธีโดยการเปลี่ยนความคิด mindset ของเราก่อนที่จะไปทำทุกอย่างที่คุณจะต้องไปเจอเออทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะคุณจะขายของจะทำยังไง ให้ขายได้ คุณจะไปเจอคนคนนี้จะต้องไปพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม เจรจาอะไรก็ตาม จะทำยังไงถึงจะให้สำเร็จอะไรประมาณนี้คุณต้องมองว่าคุณจะทำอย่างไร ให้มันได้ผลลัพธ์ที่ดี ตามที่คุณต้องการ หรือคุณจะทำอย่างไร ที่จะให้คุณรู้สึกว่า ไม่เครียดไม่กลัว ผ่านไปได้รู้สึกดีอ่ะคุณก็ต้องตั้งมันเรื่องเดียวกันแต่คุณต้องปรับเปลี่ยนความคิดอ่ะยกตัวอย่างเช่นวันนี้คุณจะไปขายของจะไปขายของเขาเรามีของดีเราอยากไปขายคาดหวังว่าเขาจะซื้อคาดหวังเขาเขาจะซื้อหลายหลายชิ้นเขาต้องซื้อเพราะของเราดีแล้วก็อาจจะไม่ได้ซื้อชิ้นเดียวด้วยนะอาจจะซื้อหลายชิ้นคาดหวังอืมนะ อีกอันนึง อีกมุมนึงก็ กลัวว่าเขาจะไม่ซื้อ สอง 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 สองอย่าง สองอารมณ์ได้ไหม คือคาดหวังมากเลย สองก็คือกลัว อืม มันทำให้คุณรู้สึกเอาไง ไม่กล้า แล้วเปอร์เซ็นต์ของการประสบความสำเร็จหรือจะขายได้เนี่ย เขาจะซื้อคุณเนี่ยค่อนข้างยาก ค่อนข้างเป็นไปได้น้อยมาก คุณเคยได้ยินใช่ไหมว่าเงินเนี่ย มันเป็นพลังงานบวก มันจะอยู่กับสิ่งที่เป็นพลังงานบวกบวก มันจะวิ่งเข้าหาคนที่มีพลังงานบวกบวก อันนี้ได้ยินมาเยอะนะคะ ขอย้ำให้คุณฟัง แต่ถ้าคุณมีอารมณ์ลบอย่างเงี้ย กลัวสเพละ มันเป็นอารมณ์ลบอะค่ะ การที่คุณจะขายได้เนี่ย เปอร์เซ็นต์น้อยมาก ลองไปสังเกตนะ เออ อาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอก อาจจะไม่ใช่ทุกคน ไม่ใช่ทั้งหมดของ ของเหตุปัจจัยตรงนี้ แต่ส่วนใหญ่ ความเป็นไปได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องปรับค่ะ ก่อนที่คุณจะไปหา ทำยังไงให้รู้สึกดี ทำยังไงให้รู้สึกไม่กลัว คุณต้องคิดใหม่ ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน เป้าหมายของคุณคือต้องการขายให้ได้ อยากขายให้ได้ แต่คุณต้องคิดใหม่ คิดใหม่ คุณคิดว่าฉันมีของดีอยู่ในมือวันนี้ ฉันจะเอาของดีๆเนี่ยไปแนะนำเขา จะไปบอกเขาให้เขาได้รู้ว่า อันนี้มันช่วยยังไง นู่นนี่นั่นแล้วจะเป็นยังไง ฉันจะเอาสิ่งดีๆที่ฉันมี ที่ฉันเจอมาเนี่ย ฉันกินแล้วฉันดีนะ จะเอาไปแบ่งปันบอกต่อเขา จะซื้อไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ขอให้ดิฉันได้บอกแล้วกัน นะ ฉันแค่รู้สึกว่าเจออะไรดีๆแล้วฉันได้บอกเนี่ย ให้เขาได้รับรู้เนี่ย ไม่ซื้อไม่เป็นไรหรอก ฉันก็มีความสุขแล้ว เออ ไม่ซื้อวันนี้ก็ไม่เป็นไร ซื้อวันหน้าก็ได้ เออ เพราะจริงๆพอคุณไปเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกดี แต่ เขาก็ไม่ได้ซื้อคุณทันที เขาโอเค เขาชอบ แต่ปัจจัยเขายังไม่พร้อมไง เขาอาจจะไม่ซื้อคุณ แต่แบบ เออ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว มีตังค์แล้วจะซื้อนะ เห็นปะ แต่ถ้าคุณคิดแบบแรกคือกลัว นู่นนี่นั่น และคาดหวัง แล้วเขาไม่ซื้อคุณอ่ะ โห แล้วถึงซื้อก็ อ่ะ อ่ะ ซื้อแบบเสียไม่ได้ ซื้อแบบน้ำใจอะไรอย่างเงี้ย รักษาน้ำใจ เอากล่องนึง เราคาดหวังว่าจะใส่ สองถึงสาม กล่อง เพราะมันดีมากอ่ะ อย่างเงี้ย ตรงเนี้ย คุณจะไม่ได้และจะไม่ได้จากเขาอีกต่อไป แต่ถ้าคุณปรับความคิด mindset ให้มันโอเค บวกๆ ให้คุณรู้สึกดีก่อนเนี่ย คุณมีสิทธิ์ได้และได้ยาว ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเดียวกัน อีกคน คนนึงปรับ mindset ว่า ปรับความคิด mindset ว่า เฮ้ย ฉันเอาไปให้อ่ะ ฉันมีสิ่งดีๆไปบอกเขา ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร ซื้อไม่ซื้อวันนี้วันหลังก็ได้ แต่อีกคน หืม เขาจะต้องซื้อสิ เขาจะต้องซื้อมันดีอ่ะ อย่างน้อยก็ต้อง สองสาม กล่อง สองสาม ชิ้นแหละ เรื่องเดียวกัน แต่คนเนี้ยได้ก็จริง หรืออาจไม่ได้ แต่จบเลย ไม่ไปต่อแล้ว คนนี้อาจจะได้เลยก็ได้ ถ้าไปจังหวะที่เขามีเงิน หรือถ้าไม่ได้ก็ตามต่อเดี๋ยวเขาซื้อ เห็นไหมคะ นี่คือ mindset ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทุกเรื่อง อ่ะ อีกสอง อีก อีกเรื่องหนึ่ง สมมติคุณจะต้องไปเจอใครสักคนหัวหน้า หรือไปเจรจากับใครสักคนต่อรอง เป็นธุรกิจที่คุณจะต้อง อื้อหือ ดีลกับเขา แล้วหวังผลว่าเขาจะโอเค เซ็นสัญญาหรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่คุณรู้ว่าคนนี้โหไม่ง่ายเลยอะ ยากมาก นายก็อย่างนี้ไม่ค่อยรับแขก หรืออะไรก็ตามที่มีบุคลิกที่บอกว่าน่ากลัว <laughs> น่ากังวล น่าวิตก มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะ ตรงเนี้ย คุณกลัวล่ะ จะทำยังไง จะสำเร็จไหมเนี่ย เขาจะโวย เขาจะวีน เขาจะพูดกับฉันยังไง โอ้ กลัวไปหมด เนาะ เขาจะเซ็นกับฉันไหม เขาจะโอเคไหม แต่ถ้าคุณตั้งสติแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไร ตั้ง ตั้ง mindset ใหม่ ตั้งความคิดใหม่ ให้ฉันรู้สึกดี <laughs> ฉันจะคิดยังไงนะ ให้ฉันรู้สึกผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ แล้วฉันรอด แล้วฉันรู้สึกดี ฉันจะคิดยังไงดี อ๋อ ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร คิดนะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ฉันก็ทำหน้าที่ของฉันน่ะ ฉันจะต้องไปทำหน้าที่นี้ ไปเจรจา ไปต่อรอง ไปนู่นไปนี่ เขาจะพูดอะไรมา เขาจะยิ้มไปยิ้ม ฉันไม่สน ฉันก็ยิ้มของฉัน ฉันก็พูดไปตามที่ฉัน เอ่อ เตรียมของฉันมา นะ เขาจะพูดแข็ง พูดห้วน ไม่โอเค ไม่สนใจ ฉันก็ไม่ว่า ไม่เป็นไร ในเมื่อเรารู้ว่าเขาเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไร เออ ช่างมันเถอะ รีบทำของเราให้เสร็จ ยิ้มเข้าไว้ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไร เพราะมันต้องทำอ่ะ มันเป็นงานอ่ะ มันก็ต้องทำอ่ะ เออ ได้ไม่ได้ก็เป็นไร ยิ้มเข้าไว้ ครับ ครับ ยิ้ม ยิ้มไว้ก่อน อาจจะไม่จำเป็นต้องตอบอะไร ยิ้มไว้ก่อน ทำหน้าที่ของเราไป เฮ้ย แป๊บเดียวเอง แค่ชั่วโมงเดียว เดี๋ยวก็เสร็จ <laughs> เสร็จแล้วก็โล่งแล้ว เออ นะ ช่างมัน เขาพูดอะไรมาก็ช่างมันเถอะ เขาเป็นอย่างนั้นนะ เข้า เออ ช่างมัน ช่างมัน คุณตั้งตรงนี้ไว้อะ ตั้ง ตั้งเสร็จแล้วคุณซ้อมอารมณ์เนี้ยเข้าไป พอซ้อมอารมณ์เนี้ย คุณก็จะอินกับอารมณ์เนี้ย เวลาคุณไปเจอ คุณก็จะทำได้อย่างที่คุณซ้อม พอเสร็จแล้ว แล้วคุณอ่ะอีกอันนึงคุณอาจจะคิดว่า โห มันท้าทาย อ่ะ อีก อีก mindset นึงนะ เจอคนนี้ โห มันท้าทายวันเนี้ย ฉันจะต้องไปแบบ เจอ ถ้าฉันผ่านไปได้นะ สมมุติว่าฉันทำอย่างเงี้ย เทคนิคฉันเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ผ่านไปได้นะ ถ้าเขาโอเคนะ โห มันท้าทายมาก หรือถ้าไม่โอเคนะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกอย่างราบรื่นนะ แม้จะยังไม่เซ็นสัญญาหรือไม่อะไรก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าฉันผ่านตรงนี้ไปได้ มันโคตรท้าทายเลยกับสถานการณ์ที่แบบนี้ อืม เอาละ ลุย เนี่ย คุณจะรู้สึกเป็นไง แล้วคุณอินซ้อมกับอารมณ์นี้ไว้นิดนึงก่อนที่จะไปเจอสถานการณ์นั้นนะ คุณจะรู้สึกดี คุณจะไม่ค่อยเครียด เพราะคุณตั้ง mindset ของคุณไว้แบบนี้ อืม แล้วคุณอาจจะได้ผลเกินคาดด้วย นะคะ ทุกๆเรื่องอะค่ะ เนาะ ทุกๆเรื่องเลยไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณจะไปต้องไปทำก่อนลงมือทำแล้วคุณรู้สึกว่าฉันกลัว ฉันไม่กล้า ฉันกังวล อะไรที่เป็นพลังงานลบๆอะ ผลลัพธ์ของมันอะหรือประสบ เอ่อ ความสำเร็จของคุณอะมันค่อนข้างจะได้ยาก อาจจะได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนเลยค่ะ ปรับ mindset ใหม่ ก่อนไปทำทุกๆเรื่องราว ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณจะต้องเข้าไปปฏิสัมพันธ์ เข้าไปทำ เข้าไปอะไรก็ตาม เพื่อให้คุณรู้สึกดี ไม่เครียด นะคะ พอเข้าใจนึกภาพออกใช่ไหมคะ ว่าทำไมจะต้องปรับ mindset เพื่อให้เรารู้สึกดี เพื่อให้เราไม่เครียด เพื่อให้ผลลัพธ์มันออกมาดี เพื่อให้เราประสบความสำเร็จ กับทุกเรื่อง ไม่ว่าเรื่องอะไร ปฏิสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ การงาน การเงิน อะไรก็ตาม ตั้งสติก่อนแล้วปรับ mindset ดูอารมณ์ตัวเองก่อนว่า ก่อนที่เราจะไปเราคิดยังไง เรากลัว เรากังวล เราเครียดหรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่เครียด เราเป็นคนอารมณ์ดีอยู่แล้ว เรามองโลกบวกอยู่แล้ว ไม่ได้มีอะไร ฉันคิดแบบนั้นอยู่แล้ว มันเป็นพื้นฐานธรรมชาติของฉัน ก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมาก ไม่ต้องไปปรับเยอะ นะ อันเนี้ยให้ตั้งปรับเพื่อสำหรับคนที่แบบ เอ่อ นะ อย่างที่พูดไปทั้งหมดนั่นแหละ นะคะ ยังไงวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ลองเอาไปใช้ดู ดิฉันเองก็พอเรียนรู้มาก็ลองเอามาตั้ง แล้วก็ต้องใช้มันตลอดชีวิตนะ มันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเรื่องเดียวนะ ดิฉันเองก็ใช้อยู่ทุกวัน บะ ก็ ก็พยายามตั้งสติกับทุกเรื่องที่จะต้องไปเจอ แล้วก็ตั้ง mindset ทุกครั้งเหมือนกัน เฮ้ย เราจะคิดยังไงดี นะ แล้วสิ่งเนี้ยมันจะต้องอยู่คู่กับเราไปตลอดชีวิตด้วย เพราะเราจะต้องเจอเหตุการณ์อะไรทุกอย่างไปเรื่อยๆ รอบตัวเราทั้งหมด เราก็ต้องคอยปรับ mindset เราไว้ตลอด เจอวันนี้จะต้องเรื่องนี้เราก็ต้องปรับก่อน เจอเรื่องนี้ก็ต้องปรับ เรื่องบางเรื่องแต่ละคนไม่ได้เหมือนกัน ปรับก่อน ปรับความคิด mindset ก่อน ตั้งสติปรับมันก่อน แล้วค่อยไปเจอ พอเรื่องนี้ให้ปรับก่อน เฮ้ย วันนี้ปรับก่อน ตั้งสติให้ดีแล้วค่อยไปเจอ มันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ มันไม่ใช่มีครั้งเดียวหรอก เผลอไปตลอดชีวิตของคุณเลย แต่ถ้าคุณทำให้มันชิน เขาเรียกว่าการมองบวกอะ เออ มันเป็นเทคนิคการมองบวก การปรับ mindset ก่อน แล้วชีวิตคุณจะง่ายขึ้น จะมีความสุขมากขึ้น ความทุกข์มันจะลดลงนะคะ ยังไงก็วันนี้ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ